น้องจะให้ชมนะคะ รายการที่หนึ่งนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ปีสองห้าศูนย์สามเนื้อสีเงินแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสี่สามนะคะ สองห้าศูนย์สามอ่ะ สองห้าศูนย์สามนะคะ เป็นเหรียญสีเงินสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ขอบเหรียญนะคะ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญเป็นแบบนี้นะคะ ขอบเหรียญสวยเดิมเลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินนะคะ มีรอยจานด้านหน้านะคะ เดิมๆเลย รายการที่หนึ่งค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่หนึ่ง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สอง เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สองนี้นะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหรียญเขียนปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ สภาพสวยเดิมๆเลย นะคะ สภาพสวยเดิมๆเลย ขอบเหรียญสวยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่น ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเส้นเหรียญเก่าๆสวยๆนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆเดิมๆเลยค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์พิมพ์สองหน้านะคะ สีสวยแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่ เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะ องค์นี้ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงกะลา นะคะ ตัวองค์นี้นะคะ จะเห็นรอยจานยันด้วยที่ด้านหลังนะคะ นี่นะ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆเลยค่ะ รายการที่สี่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหกเนื้อสีเงินนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นเหรียญเนื้อสีเงินสีสวยเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ สภาพดี รายการนี้นะคะ รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า เนี่ยนะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้าค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกเนื้อสีเงินนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ห้า เนี่ยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆเดิมๆ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเนื้อแห้งๆแบบนี้รายการที่หกค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ ติดเส้นผ่าปากเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สามร้อยบาท รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด เป็นพระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ค่ะ สีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆ คราบลาดำเห็นชัดเจนแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆค่ะ เนื้อผงนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปด เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อกะลานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อผงกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้ขนาดนะ เดี๋ยวน้องวัดขนาดให้ดู องค์นี้นะคะ จะใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาเริ่ม ราคาองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน จะส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะรายการนี้นะคะ รายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้า เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุกร์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินเก่าๆแบบนี้เลย สนิมเดิมๆ ด้านหลังเห็นรอยจานแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เห็นรอยจานยันแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ เขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ใบหน้าเห็นชัดเจนเลยค่ะ รายการนี้ รายการที่เก้านะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆ เนื้อผิวแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สวยเดิมสภาพดีนะคะ รายการที่สิบ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการหนึ่งหนึ่ง เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆ มวลสารชัดเจนนะคะ คราบลาดำฝังในเนื้อพระเลย สวยๆ สวยสภาพดี สภาพเก่าเก็บนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง เป็นพระยอดธงนะคะ พระยอดธงเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ สีดำๆเป็นคราบลาลักดำนะคะ เก่าๆแห้งๆ พระยอดธงตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยนะคะ มาตามสภาพเดิมๆเก่าๆนะคะ ตัดก้านช่อยาวแบบนี้เลยค่ะ พระยอดธงนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีใบหน้าเห็นชัดเจนนะคะ องค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่ค่ะพี่ องค์ใหญ่นะคะ องค์นี้ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ องค์ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ เก่าๆเขียวๆดำๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้มา องค์นี้ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆดำๆแบบเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย รายการที่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสาม เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ รายการที่สิบสี่ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้ค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ เหรียญคอน้ำเต้านะคะ เหรียญคอน้ำเต้าหลวงพ่อน้อยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสภาพผ่านการใช้งานมา องค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ สีสวยเก่าๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้ รายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบ หกนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบ กันน้ำได้นะคะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนี่นะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆเนื้อแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ไม่ทราบกุค่ะ สวยๆเก่าๆเนื้อผิวแห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบกุนะ <coughs> รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นพระรูปหล่อนะคะ รูปหล่อเป็นพระพิฆเนศนะคะ รูปหล่อองค์เล็กนะ สวยๆเลยค่ะ เป็นรูปหล่อเก่าๆ รูปหล่อโบราณแบบนี้เลย พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อสีทองเก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปด สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปด รูปหล่อพระพิฆเนศนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเก้า เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆดำๆเขียวๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมา มีรอยจานยันที่ด้านหลัง อ่า มีรอยจานยันที่ด้านหลังนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อแห้งๆเขียวๆดำๆนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกนะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีกค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รูปหล่อหลวงพ่อพรหมพิมพ์ครึ่งซีก ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่งเป็นพระปิดตาเนื้อกะลานะคะ เนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆเขียวดำๆแบบนี้เลย พระปิดตาเนื้อกะลาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลย เนื้อผงแห้งๆ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อผงไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ สวยๆ เนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆ แห้งๆ ติดเส้นใต้ฐานนะคะ ติดเส้นใต้ฐานตรงนี้นะ ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ใบหูทั้งสองข้างก็ติดด้วยนะคะ สมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ เนื้อผงมวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการค่ะ ไม่บวกเพิ่ม ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เก่าๆเขียวๆมีรอยจาน นี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง พระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มีรอยจานยันทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ด้านหน้าก็มีรอยจานนะคะ ด้านหลังก็มีรอยจานด้วยนะคะ สวยๆเก่าๆ สภาพดี เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆเขียวๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นพระพิฆเนศนะคะ รูปหล่อพระพิฆเนศ เนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระพิฆเนศนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักเก่าๆแบบนี้เลย เป็นการหล่อเก่าๆค่ะ สวยๆ เนี่ยนะ หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ สวยๆแห้งๆนะคะ สภาพดี สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อกะลาค่ะ เนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆนะคะ น้ำหนักเบา ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมเนื้อผงกะลาแห้งๆนะคะ รายการนี้ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เก่าๆสวยๆนะคะ สภาพดี รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก ค่ะ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เนื้อสีเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่านะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ องค์นี้ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆเก่าๆค่ะ แต่น้องดูเป็นเนื้ออัปปาก้านะ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อย บาท สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆนะคะ เป็นการหล่อโบราณสวยๆนะคะ เนื้อสีทองเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปด รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบแปด จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ